สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่าละเริง
What's My Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่ะ ร่าเริงจังวะ
เป็นบ้าอะไรกันหรอ
ค่ะ เพราะเป็นวงที่ติ่งแล้ว นั่นก็คือ
TRINITY
Trinity
ซึ่งวันเนี้ยจริงๆแล้วในเขาเรียกว่าอะไรนะ premiere showcase ของน้องอะมีหลายเพลงที่น่าทำมากจริงๆเว้ยทุกคน
อืม
แต่เพลงเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องน้องเอาเพลงนี้มาทำเลยเหรอ คือค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นั่นก็คือเพลง Good Boy ซึ่งต้นฉบับทุกคนก็น่าจะรู้
Good boy
อ่า
กันอยู่แล้วว่ามันแบบเป็นระดับตำนานนะคะทุกคนคนรู้แล้วค่ะนั่นก็คือ
ขนลุกแล้วค่ะ ขนลุกแล้วค่ะ จริง
จี ดี กับแทยังทุกคน
จากบิ๊กแบงใช่ไหม
unit แบบเรอค่าแม้จะ ห้า ปีมาแล้วของ Big Bang
อื
ขอร้อง
มอืม
เราอยากดูแล้วอยากดูว่า
นั่นเอง
จริง
น้อง TRINITY จะเอามาเป็น
เออ เราว้าวทุกครั้งที่น้อง
เป็น
ยังไง
หยิบเพลงเกาหลีมาทำ
เกาหลี
จริง
ตั้งแต่ stage นั้นที่ที่มีไอ
เออ
ไลที่
ดอลอะ
เออตอนแรกที่เราเห็นเรานึกว่าเป็นแบบเพลงฝรั่งแต่ว่าอ๋อไม่ใช่
อืม
ไม่จ้ะฉันจำได้ว่าเป็นเพลงของอันนี้แน่นอนแล้วค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นอันนี้ทุกคน
อ่ะเพราะฉะนั้นเรา
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็
ไป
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 ดูกัน
ดูกันเล
ดูกันเลย
เลย
ย
I am a good good boy นะจ๊ะทุกคนไปค่ะ ใช่
อ่ะ อ่ะ
อ่าอันนี้มีแบบ
ซี ดี เอ
อันนี้มีแบบแดนเซอร์ด้วยอ่ะ
อุ้ย stage ดีมากเลย
โอ้ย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 
อุ้ย
โอ้ยฉันไม่เจ็บ
ใส่แว่นดำแบบว่าดีมาก
กอะไรจะบอกลุกดีมาก
เสื้อมีความวิงวับด้วยอ่ะ
I'm a good
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปังปูริเย่
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
โหบอเช่เยี่ยมมาก
โอ้
ไม่เซฟไหวปะ
ย
พอชอบ
อย่ากระตาก
โอ้
บอเช่ไม่ไหวอะ
ทำไมทำไมดีจังเลย
ลองเกาหลีนะเว้ย
อุ้ย
เจไม่เจใส่แว่นไม่ไหวว่ะ
โอ้ฉันไม่เจม
ดึงดูดสายตามาก
เข็มขัดกุชชี่
ชาแนล
ชาแนลเออขอโทษค่ะ
ตายหมู่
ตาตาบอดแล้วค่ะ
บอกแล้วเออ
โอ้ยแรปแซบแรปแซบ
น้องจีดีมากๆอะ
ดีจังเลยอ่ะ
ดีจังเลยวะ
ดีจังเลย
ลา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  โอ้โอ้ยโอ้ย
อินเตอร์มาก
เออ
เออ
ไม่เบาเลยอ่ะ
ยัวยั ว
อ๋อ inner ดีมากเลยพี่เจมส์
อืม เออ
ผมน้องแจ็คกี้ดีมากอะไม่ขยับเลยอะ
ไม่ไหวแล้วเขินอะ
เติร์ดน่ารักจังเลย
เหมือนแบบสอง
โอ้
สองคนดังสองคนวิงวับเนาะ
ด
ดีดีจังเลีย
มึงพาไปจนถึงคิดต้นฉบับคิดถึงต้นฉบับไปด้วยเลยว่ายุคนั้นก็คือรุ่งเรืองมากทุกคนเพลงเนี่ยดังมากไม่รู้ว่าน้องๆจะทันกันหรือเปล่า
เออเออเออ อืม
ว่าคือแบบตำนานของวายจี
เออเออ
อีกวงหนึ่งนะทุกคนแล้วก็เป็น unit ที่แบบที่สุด
แซ่บ
แซ่บเปรี้ยวเยี่ยวเลยนะ
มากๆในตอนนั้นก็คือแบบโหมากๆอันนี้คือแบบดีใจที่
อืม
TRINITY เลือกเพลงนี้มาทำคือจริงๆมันยากมากเพราะว่ามาตรฐานของ
เออเออเออ
Big Bang อะทุกคน
อืมอืม
ก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วอันนั้นนะคือเขาเป็นแค่สองคนแต่น้องอ่ะมีสี่คนแต่ว่าน้อง balance ออกมาแบบแบ่ง
อืม
ลงตัวมากเลย
ท่อนอะไรกันดี
อืมอืม
นะ
ลงตัวมาก
อืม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 
แล้วคนที่ชายมากๆอันนี้ให้จริงคือ
เจมี่
เจมี่
เจมมี่
เจมส์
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 โอ
inner มาสุด
้
ให้เต้ยไปเลยค่ะอันนี้
ดึงดูดสายตามากๆ
เนาะ
อ
เลยอ่ะ
จริง
ืม
อืม
อันนี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเจมี่เจมส์ โอ้โห
โอ้โหเลยอ่ะโอ้โหเลยอ่ะ
อึ้งมันเป็นอึ้ง
ตั้งแต่ใส่แว่นดำแล้วอะทุกคน
ใช
เออเออเออ่
หล่อมาก
เรารู้สึกว่าเขาเลือกเพลงมาได้ดีมากเลยอ่ะมันเหมือนกับได้โชว์ศักยภาพอ่ะเออได้โชว์ได้โชว์ของทั้งแรปร้องเต้นด้วยอ่ะเออถึงแม้จะเป็นการเต้นแบบเบาๆแต่คือ
จริงทั้งแรปทั้งร้องเนาะ ใช่ มันเซ็กซี่เนาะ
เออมันดีมากเลยอ่ะมัน
inner ดีมาก
เออ inner ใส่
inner ดีมาก
ที่แบบเอาแว่นลงมานิดนึงแล้วแบบเออ
อิว
เออ
มันดีมาก
คือจริงๆ ถ้าเราจำไม่ผิดอันนี้ข้อมูลไม่รู้ถูกหรือเปล่านะทุกคน เหมือน JMJ ก็มีไอดอลเป็น จี ดี ป่ะ
อื
เหมือนน้องก็ชอบอยู่
เออเออ
ม
แล้วแบบเป็น fashion icon อีกคนหนึ่งที่น้องก็ชอบอยู่
เออเออ
ใช
ใช่น้องอาจจะ
แล้ว
่
ชอบแบบเกาวงเกาหลีกันด้วยแหละเนาะอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่ แบบเฮ้ยดีมาก
ดีจัง
ส่วนคนอื่นก็คือก็ไม่ไหวก็ดีเหมือนกัน
โอ้โห อีกคนนึงคือเด่นออกมาเลยคือปอร์เช่
ใช่ใช่ปอเช่
อันด้วยความที่เป็นแรป
แรปความแรปเออ
ใช่ไหม
โอ้ยแล้วเขาแรปแบบโอ้ยแรปภาษาเกาหลีได้ดีมากเลยอะ
แล้วลุคนี้คือเราชอบมากเลยอะแบบชายมาก
โอ้
โอ้ย
สุด
อ๋อ แจ็คกี้ก็ไม่เบานะ
แจ็คกี้ก็ไม่ไหว
นี่ก็ไม่ไหวไม่ไหวทุกคน
เออ
เติร์ดก็
เลย
เติร์ดก็น่ารักทุกคน
ไม่ไหวเติร์ดก็ไม่ไหวทุกคน
ดีดีถึงบอกว่าแบบน้องเขาได้โชว์หลายอย่าง
แล้วแบบตอนที่แบบถ้าเต้นอย่างเงี้ย
เออ
ตึ๊ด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 
ดีใจจังที่ได้มาแบบดูแบบอะไรที่เราแบบผ่านตาแต่ไม่ยังไม่ได้มีโอกาส
ตึ๊ด
ใช
ที่จะดูแล้วมาได้ไปดูพร้อม่กันอ่ะมันเออมีความสุขจังเลยอ่ะ
ใช่ เออ
จริงจริง
จริง ๆ มันดึงเราตั้งแต่ปกแล้วแหละทุกคนมัน
อ่ะฮะใช
ใช่
ค่อนข้าง่เออ แล้ว
ใช่
มันสีสัน
ก็แบบ
กู๊ดบอย
กำลังจะ ตอนที่เราเห็นเราก็กำลังคิดอยู่ว่า
ฉูดฉาด
Good Boy เดียวกันกับที่เราคิดไหมเรายังหันหันไปถามเพื่อนว่ามึงมึงว่ามันจะใช่
อ่ะฮะ
Good Boy ที่เป็นของ จี ดี กับแดยังไหมวะถ้าไม่ใช่นี่คือแป๊กเลยนะคลิปนี้
สรุปก็คือใช
ใช่
ใช่
่
แล้วก็ดีมากจริง
ทำนองแรกที่ขึ้นมาก็คือ
เออ
ว้าวซ่าม
อืม
ๆ
าก
พอเราแบบ
ประทับใจ
ชอบ
เออจำได้จริง
อ่ะ และเรามีความรู้สึกว่าอยากให้น้องๆได้ลองเอาเพลงเกาหลีลองมาแสดงมา
อ่ะฮะ
มาทำอีก
perform อ่ะ
เรารู้สึกว่าน้องมีความแบบ
เออ เฮ้ยได้
แต่เป็นศิลปินเกาหลีได้ว่ะ
ได้นะได้นะ
ได้อ่ะ
เราอยากให้เขาไปขึ้นบน stage แบบอะไรแบบ
เนาะ
เอฟ
อิกิกาโย
มาม่งมาม่าอะไร
เออ
มามา
อยากให้เขามีโอกาสได้โชว์ของของเขาบ้างอะเนาะ
มาม่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้เราว่าพี่วุฒิจะ happy มากในการ create โชว์ที่มันแบบโห
ขอได้ไหมคะ
เข้าใจปะพี่วุฒิจะต้องพี่วุฒิจะต้องแบบระเบิดภูเขาอะไรแบบเนี้
พี่วุฒิ พี่วุฒิ พี่วุฒิขอได้
เผากระท่อม
ย
ไหมคะ
โอ้
ภูเขาเผากระท่อม
ใช่
สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงมาพร้อม
พี่วุฒิบอก จะเอาจะเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่
เออ
เออ คือพี่วุฒิก็คงอยากไปตรงนั้นเหมือนกันแหละ
ใช
จริงจริง
แต่มันก็ต้อ่งการแรงสนับสนุนที่มากกว่าพี่วุฒิคนเดียวทุกคน
ใช่
มันต้อง
เราต้องช่วยกัน
เราต้องช่วยกันจริงใช่เราต้องช่วยกัน
เออมันต้องแบบ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ใช่ไปด้วยกันไม่ได้
ใช่เรา
ถูก
ไกล
อยากให้แบบวงการ T-Pop อะมันเป็นที่แบบรู้จักจริงๆนะ
ใช่ จริง ๆ เพราะว่าจริง
จริงๆเด็กเราไม่ไม่ใช่แบบ
ๆเด็ก
ไม่
ไม่
ด้อยเลย
ไม่ไม่เบา
ขี้เหร่ทุกคน
อะ
เลยนะ
แล้วก็มีมีเด็กไทยที่แบบมาตรฐานเกาหลีเยอะมาก
เออ
ถ้าทุกคนได้ตามคือหลาย
จริง
ๆ วงก็มีน้องคนไทยเยอะมากที่แบบ
อืม ใช่ใช่
สร้างมาตรฐานไว้สูงมากเราเรารู้สึกว่าจริง
เราไม่แผ่วเลยนะ
ๆ วงการของเกาหลีเองอ่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะเปิดรับเด็กไทย เพราะว่าเด็กไทยสร้างมาตรฐานดีๆไว้แบบหลายวง
อืม จริงจริง
ตำนานทั้งนั้นอ่ะ
สนับสนุนสนับสนุน
จริง
อืม
จริง
ตำนานจริง
อยากให้น้องได้ไปแบบจริง
ใช่
ๆ อ่ะเอ้ย
เรารัก TRINITY มากๆ
จริง
พูดไปก็คือแบบทุกคนที่ฟังมาขนาดนี้ว่าพี่เป็นติ่งค่ะเปลี่ยนชื่อช่วงด้วย
เออ
ใช่ขอคิดกันว่าจะเปลี่ยนชื่อช่วงเป็นอะไรดี
ใช่
ใช่
ก็ก็เข้าใจแหละเนาะคนเริ่มบอกว่าพี่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ติ่งแล้วอะ
ใช่
จริงทุกวันเนี้ย
เวลาพิมพ์ชื่อคลิปก็คือแบบเฮ้ยเขินว่ะเวลาจะพูดก็เขิน
แต่เขินตั้งแต่เขินตั้งแต่
ตั้งแต่
ว่ะ
พูดชื่อช่วงแล้วว่า
พูด
เขินว่ะเออเขินว่ะ
จริง
ขอร้องเลยทุกคนให้อภัยเรานิดนึงนะ
จริงเพราะตอนแรกเราก็ไม่ใช่ติ่งอะนะทุกคนนะแต่ว่าพอดูดูไปเรื่อยๆอะมันก็คือโดนตกง่ายไงเป็นคนแบบ
จริง
ใช่
ใจกว้าง
ถูก
โอเคทุกคนอิ่มอกอิ่มใจ
เออ ค่ะ หวังว่าแฟนๆ TRINITY จะชอบคลิปนี้
ใช
แล้วคลิปหน้าของ
่
TRINITY จะเป็นอะไรก็มาติดตามกันเนาะ
โอเคครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ค่ะ กดไลค์ค่ะ
กดแชร์จ้า
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะครับ
ก็ติดตามพวกเราได้อีก สาม ช่องทางเหมือนเดิมทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
WatchWhy Channel สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย I am a good boy.
I'm a good boy.
มันจะแบบ